พอนาคครบหนึ่งโหลพอดีนะ ก็คอร์สก็จะอยู่อย่างเงี้ยประมาณสิบห้าวัน นะ จนถึงวันที่สิบสาม เอ่อสิบ สิบสี่ใช่ไหมสิบสอง สิบสาม สิงหาคมนะ เราก็จะนั่งกันอย่างเงี้ยทุกวันนะพระนาคนะ แต่นี้อาจจะยุ่งๆต้องท่องขานนาคให้ได้ แล้วต้องท่องให้ได้นะถ้าไม่ได้เราจะทำให้คนอื่นทำให้ช้า คนอื่นก็จะปล่อย ช้าไปกับเราด้วยนะเวลาบวชนาคหมู่อย่างเงี้ยนะใช้เวลานานนะกว่าจะครบทุกองค์นะ เวลาใครไม่เคยนั่งสมาธิก็ฝึกแค่นั้นเองนะ เวลานั่งสมาธิก็คือเวลานั่งสมาธินะ ต่อให้มานั่งท่องขันนาคอยู่ตรงนี้ก็จำไม่ได้แล้ว หลังจากนี้ก็ ไปฝึกท่องเอานะเดี๋ยว ทางพระพี่เลี้ยงก็จะจับคู่ให้ เรียงตามลำดับอายุนะ ใครจะคู่กับใครอย่างนี้นะ นะสามรูปต่อหนึ่งชุดนะสามองค์ต่อหนึ่งชุดนะเวลาบวช นะทำไมไม่สี่ไม่ห้าไปเลย หรือไม่บวชทีเดียวพร้อมกันเลยนะ นะสงฆ์ทำกรรม กับสงฆ์ไม่ได้ ตามพระวินัยนะอย่างมากได้สามรูปสงฆ์ก็คือสี่รูปขึ้นไปนะ นะก็จะได้ครั้งละสามรูปสามรูปนะ สี่สามสิบสองพอดีสี่ชุดนะ ชุดละประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาที ถ้าได้ ว่าคำท่องขานนาคได้คล่องๆก็ สามสิบกว่าๆอะไรเงี้ยนะ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้นะต่อชุดนึง ต้องให้ พระพี่เลี้ยงคอยบอกให้พระคู่สวดคอยบอกทุกคำนี้นะ นะนั่นก็จะทำให้ช้าไปใหญ่ แล้วก็รับผิดชอบตัวเองนะก็จะบ่งบอกถึง ความตั้งใจจริงๆที่เราจะมาบวชเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่มาบวชหลบบวชลี้ บวชเพราะไม่มีอะไรจะทำไม่ใช่แค่นั้นนะ บวชด้วยความตั้งใจจริงๆนะพอบวชแล้วก็จะได้ ศึกษาเรียนรู้ สภาพจิตของตัวเองแล้วนะได้ฝึกกรรมฐาน ได้ศึกษาเรื่องของพระวินัยเรื่องของหลักธรรม ตอนนี้ข่าวพระเยอะนะ โชคดีมีข่าวไทยรบเขมรโผล่มาแทรกนะข่าวพระก็เลยจางๆไป ไม่งั้นก็จะมีอีกหลายองค์โผล่มาเลยนะ เห็นว่าจะตรวจสอบย้อนหลังห้าปีเนี่ยน่าจะครึ่งประเทศแล้วมั้งถ้า นะ ทำไมพระที่เป็นข่าวล้วนแล้วแต่มีความรู้มียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆไม่ใช่คนโง่มาจากไหนนะ จะทำให้รักษาพระศาสนาไว้ไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้ศึกษาภายใน ไม่ได้ศึกษา จิตของตัวเอง ไม่มีสติสัมปชัญญะนะ มันมีความรู้ที่เราเรียนมาก็พอๆกับพวกที่พวกเรารู้นั่นแหละจบด็อกเตอร์มาจากไหนก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ยังถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภความโกรธความหลงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะไม่มีอะไรแตกต่าง นะแต่ถ้าเกิดว่า เราได้ศึกษาสภาพจิตตัวเองเนี่ยมันจะมีเครื่องมือ นะมีสติสัมปชัญญะในการที่จะคอยระมัดระวังใจของตัวเองนะให้มันอยู่กับร่องกับรอย ไม่หลงทางไปไหนไกลนักนะ รู้ผิดชอบชั่วดีอะไรเงี้ยนะ นะมันก็จะอาการนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นนะเวลาเรา ฝึกสติ นะทีนี้สิบห้าวันนี้พอไหม ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะแต่ก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้ฝึกเราซะเลย บางคนเคยบวชมาแล้วนะ บางคนบวชสองรอบสามรอบแล้วก็มีนะ สมัยเป็นหนุ่มก็เคยบวชมาแล้วนะ ตอนนี้ก็เอาอีกสักรอบนึง ถ้าเคยบวชมาแล้วส่วนมาก ก็จะเวลาถามก็จะบอกว่า บวชตอนนั้นไม่ได้อะไรเลย บวชตามประเพณี นะบวชรอวันสึกเฉยๆนะ ก่อนบวชก็หาฤกษ์สึกไว้เรียบร้อยแล้ว บวชพอให้มันแล้วแล้วได้ทดแทนพระคุณพ่อแม่ยังไม่รู้เลยมันทดแทนตรงไหนได้บวช นั่งๆนอนๆเล่นๆอยู่เฉยๆนะตอนนี้ต้องเรียกว่าต้องบวชให้ตัวเองแล้วนะเพราะที่จริงแล้วคนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดไม่ใช่พ่อแม่ ตัวเราเองนี่แหละนะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของศีลสมาธิปัญญา หรือฝึกจนกระทั่งมีสติสัมปชัญญะเกิดขึ้น เราจะเห็นประโยชน์จากการมาบวชในครั้งนี้นะ อันนี้เป็นที่อะไรที่ประหลาดใจนะเพราะที่จริงต้องการแค่สิบรูปเนี่ยเกินเป้าซะอีกนะสิบสองรูปนะ เออเราก็ยังไม่ได้รังเกียจพระศาสนานะเรายังแยกแยะถูก นะพระไม่ดีก็คัดออกไปแค่นั้นเอง นะพระปาราชิกก็ไม่ใช่พระแล้วก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยนะ นะส่วนพระศาสนาก็ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่อย่างนั้น นะเราก็ยังอยากที่จะบวชกันอยู่อยากที่จะศึกษาเรียนรู้หลักธรรมอยู่นี่ก็ถือว่าใช้ได้ มันก็ฝึกเอาเพราะนั้น สองสามวันที่อยู่วัดนี่นะก็คือเวลาที่เราจะได้ท่องขานนาคปรับตัว ปรับใจด้วย จะนอนแบบไหนดีก็เสื่อกับหมอนเนี่ยนะ จะนอนยังไงคนเดียวเนี่ยนะ กุฏิเดียวๆนะกลางคืนก็ ไฟก็ไม่เปิดให้ซะด้วยนะวัดเนี่ย <laughs> ไฟถนนก็ไม่เปิดให้ซะด้วยไปเปิดตอนเช้ามืดนะตอนตีสามกว่าๆตีสี่ ถึงจะเปิดไฟให้ เพราะว่าถ้าคืนเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนก็เสียดายไฟไม่อะไรไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ ไม่ได้กลัวใครจะมาขโมยอะไรหรอกนะ ก็เลยปิดไว้มืดๆอย่างนี้แหละประหยัดไฟส่วนหนึ่ง นะ จะอยู่ยังไงถ้ามันเงียบเหงามันเหงาขึ้นมาคิดถึงคนโน้นคนนี้ จะรักษาใจตัวเองยังไงนะนี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปฝึกเอา เวลามาบวชอย่างนี้มันจะ ฟุ้งซ่านเรื่องงาน เรื่องครอบครัวเรื่องหมาเรื่องแมวอะไรสารพัดนะ เราเป็นห่วงใครหรือรักใครมากที่สุดก็จะวิตกกังวลเรื่องนั้นเรื่องนั้นจะโผล่มาในหัวของเรา มันก็ต้องฝึกวาง นะฝึกวางแต่เดี๋ยวนี้ ฝึกจากเป็นก่อนที่จะถึงเวลาจากตายนะ นะลองพลัดพรากจากกันมั่งในช่วงแค่สิบห้าวันนี่เป็นยังไง อย่างน้อยก็ได้มาเคลียร์ สมองตัวเองมั่งเคลียร์ใจตัวเองมั่งนะอยู่วัดนี่นะ อยู่เงียบๆนะเปลี่ยนอารมณ์ใหม่ทั้งหมดเลยไอ้ที่ไม่เคยทำก็ต้องมานั่งทำนะ ตีสาม ครึ่งเสียงระฆังดังแล้วนะ นะต้องตื่นแล้วอาบน้ำอาบท่า ล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็แล้วแต่ นะก่อนตีสี่สักสิบห้านาทีมานั่งสมาธิรอกันแล้วอย่างเงี้ยนะ ไม่เกินตีสี่นะพร้อมแล้วอย่างเงี้ยนะ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ฝึกนั่งสมาธิไม่เคยฝึกก็ลองฝึกถ้าไม่ไหวจริงๆก็บอกนะถ้านั่งกับพื้นไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะ อย่างอาตมานี่นั่งไม่ไหวแล้วตอนนี้นะที่จริงก็นั่งได้อยู่แล้วนะแต่ว่าหมอก็ห้ามนั่ง ก็เลยต้องมานั่งเก้าอี้แทน นั่งไปไปนั่งไปนานๆเขาก็ ขาชาไปข้างนึงไหล่ชาไปข้างนึงอะไรเงี้ย มันก็นั่งได้อยู่นะถ้าจะต้องต้องจำเป็นต้องนั่งก็นั่งได้นะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะทรมานสังขาร เกินไปนักนะ ตอนใครที่มีโรคประจำตัวแล้วทำให้นั่งไม่ได้ก็บอกกันแค่นั้นแหละ นะจะได้จัดเก้าอี้ให้นั่งแค่นั้นเองไม่ซีเรียสเรื่องท่าทางนะซีเรียสอย่างเดียวมีสติอยู่ไหมแค่นั้นแหละ ถ้านั่งไม่สวยก็ไม่ว่ากันนะ นี่ก็ฝึกเอา ฝึกมีสตินี่แหละฝึกเดินตามพระตอนเช้าบิณฑบาตทำยังไงถึงจะเดินอย่างมีสติ ไม่ใช่เดินหันซ้ายหันขวา พูดคุยกันนะ เดินยังไงให้มีสติ ทำไงถึงจะเพิ่มศรัทธาภาษาทะ ให้แก่ญาติโยมนี่ก็จะใส่บาตรให้เราฉันตลอดสิบห้าวันได้ นะไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาก็เลี้ยงดูเราได้นะ คนแม่ธรณีทองคนวังหินเนี่ย นะคนท่าตะเคียนเนี่ยแถวเนี้ยนะ นะที่เขาใส่บาตรให้เรา ทานกันให้เราฉันกันในช่วงที่จะบวชอยู่เนี่ยทำไงถึงจะทำตัวให้เป็นบุญที่สุดให้ญาติโยมเขาได้บุญกับเรา ให้สมกับที่ เขาบอกว่าพระบิณฑบาตคือไปโปรดสัตว์เนี่ยนะโปรดเวไนยสัตว์นะ พวกที่เขาไม่เคยมีศรัทธาก็เกิดความศรัทธากันมาโอ้ทำไมพระวัดนี้เดิน เป็นแถว เป็นแนวเรียบร้อยนะมีความสงบสำรวมระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องบอกตัวเองนะ อย่าคิดว่าบวชใหม่ไม่มีอะไรหรอกแล้วก็สึกแล้ว พอห่มจีวรโกนหัวห่มผ้าเหลืองแล้วเนี่ยมันจะไม่ไม่เหมือนกับที่เราใส่กางเกงใส่เสื้อแล้ว มันเป็นประกาศเป็นการช่วยกันเผยแผ่ช่วยกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา นะอย่างที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้ว่าพวกเรานี่มาจากตระกูลแตกต่างกัน ครอบครัวฐานะแตกต่างกันความรู้แตกต่างกัน วุฒิภาวะอะไรก็แตกต่างกันไปหมดนะสิ่งแวดล้อมแตกต่างกัน แต่พอมาอยู่รวมกันในธรรมวินัยนี้แล้วเนี่ย งดงาม โดยอาศัย ธรรมวินัยเป็นเหมือนกับเส้นด้ายที่ร้อย ดอกไม้ให้ออกมาเป็นพวง พวงดอกไม้ที่สวยงามพวงมาลัยที่มันสวยงามเนี่ยนะ นะ เพราะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ความสามารถไม่เกี่ยวความโง่ความฉลาด นะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับแก่หรือเด็กนะ เกี่ยวอย่างเดียวคือเรามี ความเอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยไหมมีความระมัดระวังสำรวมตัวเองไหมแค่นั้นเอง นะมันก็ฝึก ฝึกข่มจีวรฝึก นอนยังไงให้มีสติจะตื่นยังไงให้มีสติอะไรพวกนี้นะอันนี้ต้องฝึก ให้มีสติมากขึ้นมากขึ้น ไม่งั้นเราก็จะไม่ต่างจากฆราวาสนะอย่าคิดว่าโกนหัวห่มผ้าเหลืองแล้วเป็นพระแล้วอันนั้นเป็นพระโดยสมมตินะ พระจริงๆไม่ได้อยู่ที่โกนหัวห่มผ้าเหลืองนะ พระจริงๆอยู่ที่คุณภาพของจิตภายในเนี่ยอันนี้คือพระจริง นะพระแปลว่าประเสริฐ ยังไงจิตใจเราจะประเสริฐมากกว่าเดิม ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ เพราะฉะนั้นธรรมวินัยเนี่ยก็จะช่วยขัดเกลาเรานะไม่ต้องอะไรมากเอาแค่จีวรอย่างเดียวนะ ถ้าขาดสติอย่างเดียวเนี่ยก็หลุดลุ่ยไปหมดแล้วนะก้มทีเงยทีก้มกราบพระหลุดอีกแล้วอย่างนั้นนะบวชใหม่ๆนะเดินบิณฑบาตเนี่ยหลุดลุ่ยสบงหลุดกลางทางก็มีนะบางบางรุ่นเนี่ยนะ มันนั่งต้องห่มจีวรกลางทาง ให้วุ่นวายไปหมดนะ นะฝาบาทร่วงอะไรอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะเพราะอะไรเพราะขาดสติแค่นั้นเอง นะยิ่งฝนตกนี้ด้วยมันจะพาให้หงายท้องได้ง่ายไปเหยียบที่ลื่นๆนะถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ย จะเจ็บตัวง่ายๆแค่นั้นเอง นะเพราะถ้าเรามีสติฝึกสติตัวเองอยู่เนืองๆเตือนตัวเองว่าตอนนี้เราเป็นพระนะเราเป็นนักบวชนะอย่านะถ้าเราแสดงกิริยาการท่าทางที่มันไม่เรียบร้อยก็แปลว่าเรากำลังทำช่วยกันทำลายพระศาสนาเอง ไม่ต้องรอให้ใครเข้ามาชี้บอกองค์นี้ปาราชิกแล้วองค์นี้เป็นโน่นเป็นนี่ไม่ต้อง แค่ความไม่เรียบร้อยของเราเนี่ยคนเขาก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วในใจของเขานะ ไอ้นี่ไม่ได้เรื่องเป็นพระจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะ พระวัดไหนเนี่ย ครูบาอาจารย์ไม่สั่งสอนหรือไงอะไรเขาตัดสินเราเรียบร้อยไปแล้วนะ ถ้าเราไม่มีความสงบระมัดระวังสำรวมเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังตัวเอง ถ้าจะช่วยกันรักษาพระศาสนานะ แต่ถ้าจะบวชมาเล่นๆหัวกันแล้วไปนะ นะแต่ก็จะได้นิมนต์ไปอยู่วัดอื่นแค่นั้นเอง ใครที่คิดว่าเอ๊ะ พอฟังอาจารย์พูดแล้วนี่กูมาถูกวัดหรือเปล่าวะเนี่ย ก็รีบ <laughs> รีบถอยซะก่อนที่จะบวชแค่นั้นเองนะ แต่คิดจะมานอนเล่นๆหัวอยู่นะก็รีบถอยซะแค่นั้นแหละ รีบย้ายวัด ตอนนี้ก็หาวัดอื่นบวชไม่ได้เลยสิในพรรษาไม่มีใครเขานิยมบวชกันมีแต่วัดวังหินนี่แหละ นะบวชกลางพรรษาสึกกลางพรรษานะ ก็ถือว่าแหกพรรษานะชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กล้ามาบวชวัดหินนี่แปลว่าใช้ได้แล้วนะ นะ ถ้ามาเองนะไม่ถูกพ่อแม่หลอกมานะ ถ้าตั้งใจที่จะมาบวชจริงแปลว่าใจใช้ได้ แปลว่าพร้อมแล้วที่จะฝึกตัวเอง พร้อมพร้อมที่จะมาเจอความลำบาก แล้วก็ญาติโยมที่มาทำบุญที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะ ไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านวังหินอะไรแถวนี้เท่านั้นนะ มาจากทั่วสารทิศนะ แต่ส่วนมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย เป็นนักภาวนาเป็นนักปฏิบัติอยู่แล้วนะ เคยมาเข้าคอร์สปฏิบัติเคยไปปฏิบัติที่โน่นที่นี่มาแล้วนะ นะเวลามาหาพระก็มักจะถามเรื่องของการภาวนาอะไรเงี้ย นะถ้าเราไม่รู้เรื่องของการเจริญภาวนาซะเลยไม่มีไม่เคยมีสติสัมปชัญญะซะเลยนี่ จะอายโยม โยมบางคนภาวนาเก่งกว่าพระด้วยซ้ำไป โง่เรื่องอื่นได้แต่จะโง่เรื่องจิตใจนะเป็นพระเนี่ยนะ ไม่รู้เลยว่าโทสะเป็นยังไงโลภะเป็นยังไงเนี่ยไอ้ที่มันครอบงำใจเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะทิฏฐิมานะมันเป็นยังไงเวลามันเกิดขึ้นมันทุกข์ขนาดไหนถ้ามองไม่เห็นเลย ไม่ได้เที่ยวจับผิดคนนั้นคนนี้โทษคนนั้นคนนี้ อยู่ตลอดเวลาเนี่ยชอบเป็นอย่างนั้นนะพระใหม่เวลามาบวชกันนะ เป็นยังไงก็มักจะคุยกันเลย คลุกคลี คลุกคลีก็คุยเรื่องอะไรคุยเรื่องทางโลกแค่นั้นเอง เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติใครกินเหล้าเก่งกว่ากันอะไรเงี้ยใคร จีบหญิงเก่งกว่ากันอะไรก็จะเป็นเรื่องพวกนั้นนะ เรื่องไม่เป็นสาระนะพอคุยมากมากๆเข้ากิเลสฟูนมาแล้วก็จะชกกันแค่นั้นใครเก่งกว่ากันขึ้นมาอีกทีนี้ ผู้ชายเป็นอย่างนั้น ที่นี่จึงพยายามไม่อยู่กุฏเดียวของใครของมัน ไม่คลุกคลีกันต่างคนต่างอยู่เงียบๆมีเวลาว่างก็เดินจงกรมนั่งสมาธิดูใจตัวเองไปนะรักษาจิตตัวเองไม่ให้อกุศล ความเศร้าหมองทั้งหลายมันครอบงำใจเราอย่างเงี้ยนะถ้าเราฝึกอยู่เนืองๆอย่างนี้ได้ นะอย่างน้อยสิบห้าวันนี้ก็มีคุณค่า อาจจะมีได้บุญมากกว่าพระที่บวชมายี่สิบสามสิบพรรษาด้วยซ้ำไปนะไม่จำเป็นต้องบวชนานอาจจะได้บุญมากกว่านะน้อยแต่มากนะอย่างนั้น และอาจจะได้ พื้นฐานในการภาวนา นะที่จะไป ฝึกตัวเองต่อหลังจากที่ลาสิกขาไปแล้วอย่างนี้นะ นะคนที่ไม่เคยภาวนาเนี่ยบางทีมันงงๆนะไม่รู้จะไปยังไงต่อ แต่พอมาปฏิบัติอยู่วัดแล้วเนี่ยทีนี้รู้ทางแล้ว ต่อไปพอสึกไปแล้วยิ่งง่ายนะ เดี๋ยวไปปฏิบัติวัดโน้นวัดนี้สะดวกแล้วทีนี้ ไม่กลัวไม่กลัวการเจริญภาวนา ไม่กลัวที่ต้องมานั่งหลับตาดูตัวเองเนี่ยนะ มันยากนะมันไม่ง่ายหรอก นะทำมาหากินอย่างอื่น นะยังง่ายกว่าที่มานั่งหลับตาดูตัวเองนะไปเอาชนะคนอื่นยังง่ายกว่าเอาชนะตัวเองนะมันเป็นอย่างนั้น นี่นั่งหลับตาดูตัวเองเนี่ยมันเรื่องของการเอาชนะตัวเอง เวลามันปวดขาสุดๆเนี่ยทำไงถึงจะอยู่กับมันได้อย่างเงี้ยนะมันเรื่องของการเอาชนะตัวเอง เวลามันง่วงเวลามันฟุ้งขึ้นมาทำไงถึงจะอยู่กับมันได้ นี่พอเราฝึกต่อเนื่องเนืองๆทีนี้ก็จะอยู่กับความทุกข์เหล่านี้ได้ละ เวลาไปเจอเหตุความทุกข์ข้างนอกเนี่ยนะกลายเป็นเรื่องเด็กๆนะเวลามีอะไรมากระทบแล้วทุกข์นะ เครียดวิตกกังวลมันจะมีสติรู้ทันตัวเอง นะจะสละละวางได้ง่ายนะจะไม่ปล่อยให้ใจไปจมอยู่กับอารมณ์พวกนั้น นะเพราะฉะนั้นใครที่ เวลามีอะไรมากระทบทุกข์มีอะไรมากระทบเครียดเนี่ย การเจริญภาวนาช่วยได้เยอะ นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็อย่าใกล้เกลือกินด่าง อุตส่าห์เกิดมาเป็น คนไทย นะมีครูบาอาจารย์ที่คอยสั่งสอนเยอะแยะตอนนี้นะใน YouTube ก็เยอะแยะฟังหาฟังที่ไหนก็ได้ มีสอนคอร์สออนไลน์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่เขาสอนกันอยู่ตอนนี้ นะพอเราตั้งใจฝึกอยู่บ่อยๆเนี่ยก็จะได้ประโยชน์แล้วพอมันติดขัดขึ้นมาก็ ฟังครูบาอาจารย์ท่านเทศน์ได้ฟัง หรือไม่ก็สอบถามท่านได้อย่างเงี้ยนะ นะก็จะทำให้การภาวนาของเราเจริญก้าวหน้า คุณภาพจิตก็ดีขึ้น นะทุกการกระทำมีผลวิบากกรรมก็ยังมีอยู่ที่จะคอยส่งผลเป็นความทุกข์ให้กับเรา นะ อันนี้ต้องระวังนะเสพข่าวก็ประมาณพอประมาณนะ อย่าก่อให้เกิดความโกรธความเกลียดนะมันทำลายใจตัวเองนะเวลาโกรธเกลียดขึ้นมาใจมันร้อนรนกระวนกระวาย ก่อนที่ที่จะไปทำลายคนอื่นได้มันทำลายตัวเองก่อนแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ตัวนะหน้าดำคล้ำเครียด ทำไปทำมาไมเกรนขึ้นความดันขึ้นอะไรเงี้ย ตายก่อนวัยอันควรนะแค่นั้นเอง ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะถ้าเราศึกษาเรื่องของจิตอยู่บ้าง ศึกษาเรื่องการฝึกสติอยู่บ้างมันจะช่วยเราได้เยอะ นะเพราะมาบวชที่นี่ก็อย่าทำลายโอกาสของตัวเองนะฮะ นะอะไรที่ถูกที่ควรก็ลงมือฝึกนะเดี๋ยวพระพี่เลี้ยงก็จะคอยบอกคอยแนะนำ นะแล้วก็อย่าลืมว่าพอมาอยู่วัดอย่างเงี้ยนะญาติโยมมาที่นี่เยอะนะก็ สำรวมระวังนิดนึง แน่นอนว่าเวลาเรามาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยพระที่ท่านเรียบร้อยก็มีพระที่ไม่เรียบร้อยก็มีนะไม่ใช่ว่าจะเรียบร้อยหมดนะ ไม่ใช่วัดวังหินก็ไม่ใช่วิเศษจะเสกคนให้มันเรียบร้อยเหมือนกันหมดนะเพราะเรียบร้อยของแต่ละคนไม่เท่ากัน นะบางองค์ท่านก็มองว่าที่ท่านทำอยู่นี้เรียบร้อยที่สุดในโลกแล้วนะแต่ในสายตาอื่นอาจจะไม่เรียบร้อยนะ มันอะไรที่เราไม่ชอบใจก็ย้อนกลับมาดูตัวเอง นะถ้าเราไม่ชอบแบบนั้นก็อย่าไปทำอย่างนั้นแค่นั้นแหละ อย่าเอาตัวเองไปเป็นไม้บรรทัดวัดคนอื่นเขามันจะทำให้เราทุกข์ไปซะเปล่าๆอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน